Suzuki Swift นะครับ ติดตั้ง CarPlay Smart Box แค่เสียบสาย USB ที่จอนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นโหมด Apple CarPlay ได้เลย ครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อันนี้ดู YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ จิ้ม touch screen บนหน้าจอได้เลยเรียกกลับนะครับ นี่ก็ back ออกไป ปิดแอปย่อออกมานี่ก็ลากทิ้งครับ ลากทิ้งไปครับ กด Home อยากดูทีวีออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ IP TV Smarter Pro ดูช่อง 3
เราอยากพบเจ้าชาย
นี้ครับ
นี่
อยากเปลี่ยนช่องก็ back กลับออกไปครับ
อยู่ด้วยกันทั้งคืนแล้วอ่ะ ก็ปล่อยให้เจ้าชายมีเวลาส่วนตัวบ้างสิ
ช่องโมโน Workpoint นะครับ ช่องวันมีหลากหลายเลยนะครับ ดูโมโน แบบนี้นะครับ หรือไปดูช่อง กีฬานะครับ ดูทั้งรีรันแล้วก็ไลฟ์สดได้นะครับ ช่องการ์ตูนช่องมูฟวี่ แบ่งหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็ไปเปิดแอปพลิเคชันที่เป็น ออนไลน์ก็ได้Google Map ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิด Google Map ก่อนปุ๊บ แบ่ง2จอแบบนี้เลย ไปเซ็นทรัลเวิลด์ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงได้นะครับ นำทางทันที แจ่มมากเร็วว้าว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เรียบร้อยแล้วครับนำทางแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านเสริมพัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
นี้เราก็มาดูช่อง 3
เมืองก็รอที่จะขย้ำ
แบบนี้ครับ ลูกค้าที่ใช้ Suzuki Swift นะครับอยากจะอัปเกรดนะครับในรุ่นที่เป็นจอรองรับกับ Android Auto CarPlay แบบนี้นะครับ ก็สามารถ นำรถเข้ามาตั้งชุด CarPlay Smart Box แบบนี้ได้นะครับ
ถ้าเธอทำดี
ก็สามารถทัชสกรีนใช้งานบนจอเดิมได้เลย ทางร้านก็จะลงแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาดูทีวีออนไลน์ได้นำทางแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อน้าเอกครับที่เบอร์ 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 4 กระทุ่มลม 18 นะครับ ขอบคุณครับ